สวัสดีครับอยู่กับผม Zeonmarine นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแคสเกม Lion King นะเป็นเกมในตำนานของ Windows อีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะ แต่ถ้าคนที่อายุสัก 20 ขึ้นไปนี่อาจจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นเกม PC เกมแรกที่ผมเล่นนะฮะ ตัวเอกของเราคือเจ้าลูกสิงโตตัวนี้ครับซิมบ้า ลูกของเจ้าป่ามูฟาซ่า ทำอะไรได้มั่งเห่าแห่ กระโดด อนาคตฉันจะเป็น เจ้าป่านะ I am to be king yeah เพลงมันชื่อว่าอะไรแล้วนะ อ๋อ นาสเวนยา กูจะบินลงบ่อปลาเพลงนี้ ใช่เลย เจอยิ่งกาเอากระโดดทืบแม่ง นี่แน่สตันแม่ง กิ้งกาตัวนี้เราต้องกระโดดคิวมันอย่างเดียวนะ นี่ ส่วนไอ้เม่นนี้ เรากระโดดเหยียบไม่ได้ เราต้องกลิ้งใส่และกระโดดใส่มันแบบนี้ตายซะ ไอ้รูนี่เรากลิ้งเข้าไม่ได้ ไอ้นี่ก็แลบลิ้นปิ้นตาใส่เราจังเลย โอ้ คืบแม่งเกะกะรกหูรกตา นี่เจอเม่นกลิ้งใส่กระโดด ทืบ นี่นะ โอ้ไอ้แมงตัวนี้อันตรายนะครับ มันระเบิดได้ เห่าระเบิด อุ้ยเหี้ย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ เจออีกตัวหนึ่ง สู้เรากระโดดใส่มันดีกว่านะ แบบนี้ มันก็จะบินกระพักและระเบิดนั่นไง แมลงนี้ก็เพิ่มเลือด นี่กระโดดใส่แบบนี้ รอมันระเบิดนะ คูลดาวประมาณสัก 0.5 วิ เกะกะจริงไอ้พวกกิ้งกานี่ เม่นตัวนี้เราเห่านี่แน่ กระโดดใส่ ไอ้ส้มๆข้างล่างนี้ ก็คือตัวแมลงที่จะช่วยยืดหลอด HP ของเรานะฮะ ลงไปเก็บ ส่วนในตรงนี้ก็คือจุด checkpoint ของเรานะ นี่กระโดด คิวแม่งให้หมด อุ้ยโดน damage แล้วไง นี่ ไอทางข้างล่างนี้จะไปเก็บดวงอาทิตย์นะครับ ถ้าจะไม่ผิด แล้วเราจะได้ไปด่านโมนัส ที่โมนาพุมบ้านะ นี่ได้1 level up เห่านี่กระโดด ตายซะ ฮะเจอแม่นี่แหละระวัง เหี้ยไอ้สัตว์ ไม่แน่ ทืบแม่งตายแล้ว นี่ไงดวงอาทิตย์ ทีนี้เราก็จะกลับมาทางเดิมนะทางข้างล่าง ที่เรากระทืบกิ้งก่าเมื่อกี้ เราก็วิ่งกลับไปทางเดิมนะ ทีนี้เราก็จะไปฆ่าบอส ที่เป็นหมาในตัวหนึ่งนะ แต่ก่อนอื่นเก็บพวกคีบพวก กิ้งก่าพวกนี้หมดก่อน แล้วก็ไล่เก็บพวกแมลงนี้ ข้างล่างแมลงนี้จะช่วยยืดหลอดการเห่าของเรา นะ เก็บครบแล้วทีนี้เราก็จะไปไฟกับหมาในกันแล้วฮะ อุ้ย ตัวหนึ่ง นี่ checkpoint เยี่ยมเก็บไม่ได้กำ ช่างไว้นะ นี่หมาในนะ วายกระโดดไม่ถึงวายหอบแล้วแค่นี้กากจุงเบยนี่แน่ วายไม่เดินไม่เดินเว้ยเอาหอบแล้วเอาอุ้ยเยี่ยม กระโดดอีกทีนึงอ่ะตาย วาย
Touches is our kingdom.
มองไปที่มุมมืดนั่นสิซิมบ้า ตรงจุดนั้นจะไปไม่ได้นะ ทีนี้ก็ ทีโมนและพุมบ้าด่านโบนัสเก็บแมลงนะ นี่เก็บ ดีไม่ดีจะได้อัพมาสักตัวหนึ่งแบบนี้ เก็บเยอะเยอะเยอะสัตว์ เก็บแมลงกันนะ เฮีย ฟิน